สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงเขียวหวานหมูนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ใส่กะทิ เราใช้กะทิของยี่ห้อนี้นะคะ นี่ กะทิของคนไทยนะคะ แต่ว่าขายในซูเปอร์ของสเปนเนาะ เราจะเคี่ยวกะทิก่อนนะคะ สักเล็กน้อย พริกแกงเขียวหวาน 1 ช้อนเราก็ทยอยใส่กะทิทีละเล็กนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยเนาะ ทีละนิดทีละหน่อย เพราะว่าเราต้องการที่จะเคี่ยวพริกแกงก่อนนะคะ อันดับแรก ให้เขาแตกมันนิดนึง เราก็เคี่ยวสักพักให้หัวกะทิเขาแตกมันนะคะ กับเครื่องแกงเนาะ ผัดไปให้เขาแตกมันสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆพอกะทิของเราเริ่มแตกมันแล้วนะคะ เราก็จะเอาประมาณนี้เนาะ จะไม่อยากให้แตกมันเยอะเกินไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อหมูที่เราหั่นไว้นะคะ ก็ผัดให้เนื้อหมูสุกสักหน่อยนึงค่ะเพื่อนๆพอหมูเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะเติมกะทินะคะ หัวกะทิเนาะ หัวกะทิลงไปเลย กะทิ1กระป๋องเราใช้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะพอเราใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเติมน้ำเปล่าก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเขาข้นไปเนาะ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกก็ได้ ก็เดี๋ยวรอให้เขาเดือด เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆพอเขาเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะมาปรุงนะคะ อันดับแรกเราจะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ จะใช้เกลือเม็ดใหญ่เนาะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายจะใส่ลงไปประมาณ 3 ช้อนชานะคะ จากนั้นน้ำปลานะคะ จะใส่ประมาณ 3 ช้อน เอารสชาติที่เราชอบนะคะ ค่ะเพื่อนๆพอเราชิมได้รสชาติตามที่ชอบแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่มะเขือนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นมะเขือสีม่วงนะคะ จากนั้นเราก็ รอให้มะเขือของเราสุกนะคะ ค่ะเพื่อนๆพอมะเขือของเราสุกดีแล้วนะคะ มะเขือตัวนี้เขาก็จะสุกง่ายอยู่นะคะ ต้มไม่นานเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกนะคะ พริกซอย ใส่พริกเพื่อเพิ่มสีสันเนาะ ตามด้วยโหระพานะคะ โหระพา ของเรามีไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆก็ จริงๆอยากใส่เยอะๆแต่ว่า มีแค่นี้เนาะเอาแค่พอเป็นสีสันแล้วก็เป็นกลิ่นนะคะน่ารับประทานเนาะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแกงเขียวหวานหมูนะคะ นี่ที่เราทำให้เพื่อนๆดูเสร็จเรียบร้อยแล้ว อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ถ้าชอบสูตรนี้ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะไม่ยากเลยเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Hasta luego.